คลิปนี้ผมก็จะพูดถึงในเรื่องของดอกเบี้ยเนาะพอดีมีพี่ๆน้องๆ ทางเพจได้ถามผมมาว่าเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยมันสามารถต่อรองได้ไหมผมก็เลยจะแจ้งหรือว่าอธิบายว่าใน rate ของดอกเบี้ยน่ะที่ไฟแนนซ์ให้เซลล์มาเนาะเพราะว่าส่วนของเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับของสินเชื่อเนาะแต่ละ dealer หรือแต่ละสินเชื่อน่ะดอกเบี้ยน่ะจะ ไม่เท่ากันนะครับ คำตอบของผมก็คือแต่ละ rate ไม่ว่าจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สมมุติเนาะ rate ในของดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ไฟแนนซ์ให้สมมติเนาะให้ให้ผมมาดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ด อย่างเงี้ยทุก dealer หรือว่าทุกศูนย์ สามจุดเจ็ด เท่ากัน นะครับ แล้วเราสามารถต่อรองลงจาก สามจุดเจ็ด ได้อีกเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมตอบได้เลยว่าหนึ่งเลย จากเซลล์นะสักประมาณสักสิบตังค์เนี่ย ยังสามารถต่อรองได้อีก แล้วต่อรองลงจากนั้นได้อีกไหมผมก็ตอบได้เลยว่าต่อรองได้อีก ถ้าเขาไปดูแล้วโปรไฟล์ของเรามันดีอย่างเงี้ยหรือว่าดูแหล่งที่มาของรายได้หรือกิจการใหญ่มีหน้าร้านชัดเจนอย่างเงี้ยเราก็สามารถต่อรองลงได้อีกสักสิบตังค์หรือยี่สิบตังค์ก็สามารถทำได้นะครับก็ฝาก คลิปนี้ไว้หน่อยเผื่อ แบบใครที่ยังไม่เคยมีรถ หรือว่าอยากออกรถเป็นคันแรกยังสงสัยในส่วนของการต่อรองของดอกเบี้ยตัวเนี้ยอาจจะเป็น คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ได้เข้ามาฟังหรือรับฟังนะครับก็ฝาก คลิปนี้ไว้หน่อยนะครับขอบคุณครับ